ป่นปลาเผามันวางสั้นนะครับ
อืม
ไฟแช็กไฟโน่นนี่ได้
นาน
นั่นของผมของผมของผม
นานเอา นั่น
ตามหาอีกแล้วครับ
นานตามหาอีกแล้วครับไฟแช็กเฮียครับนี่ครับ
ตัวกินทั้งกัน
อืม กินน้ำกันรักอืม
ผู้อื่นเฮียเบิดดิเก็บผู้เดียว
เออ
ทางมือผมได้เมียเทเลซีหากลับครับ ในวงเรานะเป็นยังครับ
อืม พอแล้วพอแล้วเว้ยมั่งหัวกินรถ
แมนอยู่
มันมีกาวนี่แต่
ครับ
นี่ครับนำด้วย
เพราะว่า สูตรของลุยสานครับคุณติภาพปนป่าเผาคนบ้าง
เฮ้ยมึงเห็นยังเพื่อน
ออกไปนั่งครับออกไปนั่ง
มึงเห็นยัง
มีปนปลา
เออกูอยากรู้ว่าไอ้ปวดปากมึง มึงต่ำบ่มึงต่ำบ่บ่
โอเค
เอาโอเคแล้วครับ
ลงเลย
อ่า
ลงเลยครับผม
เอาลงเลยแต่นี่คือตำพริก
อืม
พริกพริกกี
ปีกี้นะ
พริกพริกหยวก
แล้วก็หอมแดง
ครับเดี๋ยวผมเด้อ
แต่เทียมโมมีหมอนเทียมมึงอะ
บ่มีบ่มีเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก้างก้างก้าง บอลคาคอพื้นเด้
กลางกลาง
เอาลง
โอ้ฟืนเขาหลายเบิดแล้วสามบ่
ลงเลย
ขนาดเก็บไว้อะไร
อืม
นี่ครับปลานิ่นนี่อย่ามองขามนะครับว่าปนมาเฮ็ดแซ่บทุกเมนูปลานิ่นนี่
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นยังแซ่บ
พยายามจะบ่ให้
แมนเออ
นะครับมันมันดี
ปนนี่แห้งเด็ดบอกเลยได้หลายพร้อม
สมพ่อกูว่ากูนั่งยังวะ กูไปพายไว้ยังเมียดอยู่ไหม
ตำ
ได้ แต่ละดังของ ของ แนวภาคอีสานครับผมนะครับ
นี่แหละปนครับสุดยอดสุดแล้ว
มาเห็ดกับเขาวสู้กินมื้อนี้โอ้ย
แต่ละแมงดาเขาตีใหม่หรอ บ่มีบ่มีครับบ่เด่นซื้อ
เป็นบุญยี่นี้ครับมื้อนี้เพราะว่า
อันนี้บ่มีแมงดาครับเป็นอยู่ร้านอาหารครับก็เลยบ่มีแมงดาครับ
นี่ดิทายแมงดาเนี่ยนั่นน่ะแมงดาตัว
อืม
ได้แมงดา
เทียบเลยเออ
บ่มีปีกบ่มีปีกครับบ่มีปีกครับแมงดา
ไว้
ปงไว้
เออปีกท่านพง
เขาจับส่งลงเกแปนอย่างเดียวได้พัทยาอย่างเดียวได้นี่
เจแปนเจแปนเจแปนโอ้เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนเจแปนนี่เนาะ
ผมผมมักกันหม่ำเท่งโหน่งไหมครับที่เที่ยวเล่นตลกกันแล้วก็
อืม เออ เออ
เที่ยวได้ถามกันว่าอย่างนั้น ไอ้ ปริศนาฟ้าแลบแม่น
อืม
ปรุงรสครับ
รายการซูเปอร์หม่ำ
โอ้ยกูได้เอาขวดเอาพริกลงแก้วกันนี่
คนจัดชื่อว่าอะไรเห็นไหม
มึงตัวมีแต่มึงอ่ะ
โอ้นี่ครับพี่บอยมาแล้วครับ หัวมังหัวบ่ครับ
เอามาลักเอาปลาเผาไปแล้ว ตาย
ว่าพี่บอยของไอ้ลูกอีสานนะครับ
คิดคิดจนว่าเบิดเวลาเนาะอันเขาให้สองนาทีเห็นไหมรายการซูเปอร์หม่ำชื่อเขาคนจัดชื่อว่าอะไรเห็นไหมนงนะเขาถามนงมัน
อืม
อันนี้ปลาแดกนายมันทั่วครับนี่
ที่อยู่เรื่องรายการซูเปอร์หม่ำ
อืม
แซ่บว่ามื้อนี้ลองเบิ่งครับ
ตักแซ่บแซ่บจนหมด
เอาทรพีมาไหม
ทรพีรัศมีบารังตังนง
สัพพี
โอ้คงคงจะใช้ซ้อนได้ไหมครับ
เออใส่ซอสเลยใส่ซอสเลยเพื่อน
ซ้อน
ผมมีทัพพีแล้วทัพพี
มาเด้อครับไปติดชิมฝีมือ
คนป่าครับ
คนดังของภาคอีสานแนวหนาเลยครับ
ใส่ตอนอยู่บ่มอน
แนวหนานะบ่มีตอนบ่ตอนใหญ่โพดเพื่อนเดี๋ยวไปใส่
เดี๋ยวมาซิม คนป่าเผาครับผม <laughs> ลวกผักดอกแค่ผักตับนินครับผม
สูตรมั่วๆสูตรมั่วๆครับบ่ต้องห่วง
อืม
สูตรลูกอีสานนี่เน้นมั่ว
อืม เอาน้ำนั่นใช่ครับประทินมีมีน้ำซุปป่ะ
มีครับมี หยอดน้ำเข้าไป
อันไหนกินไม่ได้เมียนออกนี้อันไหนกินไม่ได้เมียนออกวันนี้
น้ำเปล่าเขานี่ป่ะ
งาน
บ่ นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศอ้อมกองไฟครับมื้อนี้ มื้อนี้จะแสดงหนังเรื่อง
แรกของมือผม
สังทองครับ
เดี๋ยวนิดๆครับ
จังนัว โอ้ดูดีดิ อืม
ว่ามันตัวกิน
ใช่
แซ่บครับแซ่บ
ผู้ใดนี่
เข้มไป
โอ้ยนัวแล้ว
อ๋อ
กับง่วงมาที่นี่โอ้ยว้าวถึกกันอีหลีกับง่วงหน่อย
ปิดคลิปก่อนบอกกันมา อันนี้ผมจะเสี่ยงกินนะครับผมผมบ่บอกใครนะครับว่ากินกับลาบครับ
เริ่มได้พักกระเดาว่าเรา
นี่ครับ ให้ลุงแนบกินกับลาบหมูครับ
พักกระดองเนี่ยไม่เหี่ยงกันเนี่ย
ผักกระโดดตากแห้งผักกระโดดตากแห้งผักกระโดดตากแห้งตากไว้เลยมันต้องหมดเลย
โอ้ ส่งส่งขายต่างประเทศได้ไหมเนี่ยอืม
แมนแมนแมนผักกระโดดตากแห้งผักกระโดดตากแห้งผักกระโดดกินได้มันกระแสบลุงแนบกินกับลาบหมูนะกินแล้วจนหัวเราเดินนี่เลยอืม
เออดอกแหงก็หอแฮกเลยวะ
นี่ครับผักกระเดาครับผักกระเดา
สูตรแห้งครับผม
ส่วนแห้ง
ไม่เป็นสูตรเปียก
เดี๋ยวลองมึงลองมึงเดี๋ยวลูกอีสานเดี๋ยวเขาซิมมึงแม่นะเฮ้ยกินกับนี่ก่อนเพื่อน
ซิมเบิ่งไหมครับ
ซิมยังอยู่นี่ใส่ผงชูรสลงอีกเลยได้นี่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหัวโลกกูโดด บ่ทั้งเทิงกูโดดนี่ทั้งไตกูโดนหมดเลย
เอาป่ามันหลายป่ามันเนื้อมันแน่นครับได้นี่
เดี๋ยวพี่บอยสาซิมอยู่ไหม
เติมน้ำอีกหน่อยครับมันแห้งบด
เดี๋ยวซิมเดี๋ยวผมซิมต้นปลาครับผักกระเดาครับ
กินยังกระแสบเลย
อืม
กับ ลอดช่องเนาะ
เออที่นี่
โอ้ย
ผักกระเดาแห้งวะ
กูทิ้งเบิด
แห้ง อาจารย์นะ
ผักกระเดาอบครับ
ครับแล้วแล้วครับ
ผักกระเดาอบ
คนป่าเผา
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
อืม
ก่อนนะ
เอาเอาละก้อนมูลออกไปโอ้
โอ้โห
ย
เล่งเลยว่ะ
ค่ายเถียงกันอยู่นั่นเว้ย
ถ้าเถียงกันอยู่
อ่านี่ครับ
ไม่กินไม่ได้เราดินี่
นำได้บาทนี่ นำได้เด้อบาทนี่ นำได้บาทนี่
อ๋อเอาก้อนมูลเหรอครับปฏิเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวได้อยู่
นายวันทัวเอาแล้วครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ากันด้วยนะ พักกระดองสิเบิร์ดแล้วโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนะห่วย
อืม
เอาแล้วดิน
มารู้เรื่องอีกไปนี่เอาแล้วไปขายจัง
หักไหมสุดยอดเลยวะ
อืม กินเราไปบัดให้กินข้าวแล้วบัด
เออก็จะกินหลายดิล่ะ
มึงจะนอนแล้วบัดเนี่ย
มาเด้อกินข้าวบัดนี้
อืม
เออสั่นได้ไหมมีมารยาทได้ไหม
เออห่อนั่นแม่
มาเด้อนายทัวกินเขา
มาเด้อครับเด้อ
เออ
มาเด้อครับเด้อลูกอีสานที่ล่วงลับไปแล้วมาเด้อ
เด้อคนเลยเออ เราสิเป็นนิสัยดีครับจะได้ลุกไม่แล้วที่นี่
ครับ บาวออฟสามบ่อ
สิบปนแล้วที่นี่
อันนี้อันนี้ อันนี้แม่นหัวนกเขาด้วยนี่
บ่อีหยังครับ
ปลากระเดา
อืม นี่อีกป่าตัวนึงอยู่แนะนำเลยข้างหลังเนี่ย
ครับ แก้ว
บอกไว้กินมื้ออนซะ
พี่บอยครับผม
อย่าบอกพี่บอย
กับลวกผักรายการที่คือกันครับ
ป่าลืมข้าวแบบ
บ่เอาไปแหวนลงผักซะ
เออนี่หมักบวงอันกับเออนี่แหละมาแล้วครับ
เอามา
นี่ล่ะเด็ดเอาเลยบ้าน เสร็จเรียบร้อยครับอาทิตย์เครื่องลวกผัก
ดูดี
เออได้บวงหรอก
เราคือคือกินหลายจานให้บัดนี้มันก็คืออันเดียวกันเนาะ
คนละอันไง ปรุงคนละสูตรเด่น
เหมาะใช่ป่ะ
อืมเจ้าบ้านเอาเต็มที่รถเจ้าบ้าน
สูตรเดียวกัน
บ่
ขออาจจะครับนะ
มันจะกินเราอะไรเนี่ย
โอ้ลืมข้าว
เออเขาเล่น
จานนี้แซ่บกว่าได้ผมไปไหม
ถึงไหนหุ่นทายำแท้
ให้พี่จุ๊บเลียนแบบเลยกันให้พี่จุ๊บเลียนแบบ
บรรยากาศหลังบ้านครับ ในวันทัวร์ครับ
ลุงออฟทิมนี่ครับ ใช่ปะ
ครับแซ่บแซ่บ
เออ
เข้มยังไง
นี่แล้วจะมาเบืองโอ้ยมะเขือ
ป่นปลา
กินมันจะเสียบอีหลีอะ
เป็นไงครับ โอ้
ป่นปลานิลครับ
โหหิวข้าวว่ะ
ป่นปลาเผาครับผม
ป่นปลาเผา ลูกอีสานครับ
ป่นปลาเผาสูตรลูกอีสาน
อืม
เขาเศร้าครับเขาเศร้า
แม่นี่เราต้องกินเขาแน่กินแต่เราไร
อืมขอโทษ
บรรยากาศหนาวๆครับ
ต้องปนแบบเป็นแบบเป็นเนื้อๆสิ
คำนี้อิ่มสามมือเลยครับสำหรับลูกอีสานครับ
อืม
อืมเดี๋ยวผมขอ ขอเลียนแบบไปนะครับ
อืมเอาเลยเอาเลยเนี่ยเนี่ย
ลืมกล่องครับแสบเขา
อืม
อืม
เขาเศร้าครับมาเด้อ
เอาไว้เอาไว้อืมในการนี่
มันแห้งเลยมั้ง
ผักกระเดาครับผักกระเดา
แห้งจังนี้นี่กูใส่ตู้เย็นไว้
อบแห้ง
กระเดากินกันอย่างกระแสบ
อืม
กินไม่เกี่ยวเลยบอกถึงเยี่ยมยังเลยกิน
มันไม่แห้งแน่นอนแต่
อืมอืม
ที่ซื้อเลย
มันไม่ได้แห้งยัง
อืม
แล้วนี่กินเนาะ
ไม่แห้งไห้
ไม่กินเนาะ
อืมกินอย่างไรกูออกมาจากตู้เย็นมั้งหั่นตู้เย็นกูเน่ามั้ง
ใช่ปะ
ผู้ใดเมื่อไปแข่งกินก๋วยเตี๋ยวครับอันอูอูฮักเซียนนะครับผู้ใดชนะครับผมอยาก
แข่งก็เด่นกันนี่เลย
เดา
แข่ง
ได้ผมทอดกินมาสู่เขาวะ
แข่งกับมิตรภาพ
แต่ว่าออกดังวะเหมือน
ออกดัง
ออกดังเลย